งานช่วยคนพิการนี้ก็มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะว่าผู้พิการมิได้เป็นผู้ที่อยากพิการ แต่อยากช่วยตนเอง ถ้าเราไม่สามารถช่วยเขาให้สามารถที่จะปฏิบัติงานอะไร เพื่อชีวิตและมีเศรษฐกิจของครอบครัว จะทำให้เกิดสิ่งที่หนักในครอบครัว หนักแก่ส่วนรวม ฉะนั้น นโยบายที่จะทำก็คือ ช่วยเขาให้ช่วยตนเองได้เพื่อที่จะให้เขาสามารถเป็นประโยชน์ต่อสังคม พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดระนอง จัดการศึกษาด้วยรูปแบบการให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม ให้คำปรึกษา แนะนำ พัฒนาศักยภาพด้านต่างๆสำหรับเด็กพิการ รวมทั้งเสริมสร้างทักษะในการดำเนินชีวิตประจำวัน การประกอบอาชีพ โดยมีพื้นที่ให้บริการครอบคลุมทั้ง ห้า อำเภอ ในจังหวัดระนองแบ่งเป็น อำเภอกะเปอร์ ยี่สิบแปด คน อำเภอกะบุรี สามสิบเจ็ด คน อำเภอเมือง เก้าสิบเอ็ด คน อำเภอละอุ่น สิบสอง คน อำเภอสุขสำราญ ยี่สิบเจ็ด คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คน เพื่อส่งเสริมให้เกิดการตอบสนองตามความสามารถ ความต้องการจำเป็นพิเศษของแต่ละบุคคล ตั้งแต่แรกเกิดหรือพบความพิการ โดยการบริหารจัดการตามโครงสร้างการบริหารงาน มีการดำเนินงานตามกระบวนการ และขั้นตอนของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้วยหลักธรรมาภิบาล โดยมีส่วนร่วมของครูและบุคลากร มีการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการดำเนินงาน เช่น ระบบสารสนเทศด้วยเทคโนโลยี Google Apps เพื่อค้นหานำทางและจัดเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ สู่การพัฒนาผู้เรียน โดยการมีส่วนร่วมทั้งภาครัฐและเอกชน ในการวางแผนการดำเนินงานร่วมกัน เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้รับการส่งเสริม พัฒนา ป้องกัน แก้ไข ช่วยเหลือ และส่งต่ออย่างมีประสิทธิภาพ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดระนอง ได้น้อมนำหลักการทรงงาน เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ร่วมกับแนวคิด ห้า ให้ ประกอบด้วย ให้ใจ ให้โอกาส ให้พัฒนา ให้พัฒนาการ และให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ภายใต้สามทีมคือ ทีมนำ ทีมประสาน และทีมทำ ตามกระบวนการ ห้า ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง รู้จักนักเรียนรายบุคคล เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ครูได้รู้จักนักเรียนมากยิ่งขึ้น โดยใช้เครื่องมือและวิธีการที่หลากหลายตามหลักวิชาการ เช่น แบบสัมภาษณ์ผู้ปกครอง แบบสังเกตพฤติกรรม บันทึกการเยี่ยมบ้าน ทำให้ทราบถึงสภาพความเป็นอยู่ สังคม ปัญหา อุปสรรค ความต้องการ และความคาดหวังของครอบครัว ซึ่งเป็นข้อมูลเชิงประจักษ์ ทำให้สามารถพัฒนาศักยภาพของนักเรียน ได้ตรงกับความต้องการและความจำเป็นพิเศษของแต่ละบุคคล ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอง การคัดกรองนักเรียน เป็นการคัดกรองด้วยเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพ ช่วยให้ครูสามารถพัฒนาศักยภาพของนักเรียน หรือให้การช่วยเหลือในด้านต่างๆ ได้ตรงกับความจำเป็นพิเศษของแต่ละบุคคล โดยมีการคัดกรองตามรูปแบบของสถานศึกษา เป็นรายบุคคล แบ่งเป็น หก ด้าน ได้แก่ ด้านสุขภาพร่างกาย ด้านสุขภาพจิตหรือพฤติกรรม ด้านครอบครัวหรือการคุ้มครองนักเรียน ด้านสังคมหรือชุมชนที่นักเรียนอาศัย ด้านเศรษฐกิจของครอบครัวนักเรียน และด้านความปลอดภัยของนักเรียน เพื่อเป็นการจัดกลุ่มนักเรียน สาม กลุ่มดังนี้ หนึ่ง กลุ่มปกติ คือกลุ่มนักเรียนที่มีความพิการไม่รุนแรง ไม่มีความพิการซ้อน สามารถดำเนินชีวิตประจำวันร่วมกับครอบครัว สังคม และสามารถเรียนรู้ได้ตามศักยภาพของตนเอง ตามเกณฑ์การคัดกรองที่สถานศึกษากำหนด ซึ่งเป็นกลุ่มนักเรียนที่ควรได้รับการส่งเสริมพัฒนา และการป้องกัน โดยมีการจัดการศึกษา การส่งเสริมพัฒนาการ และฟื้นฟูสมรรถภาพ สอง กลุ่มเสี่ยง คือนักเรียนที่ยังไม่มีปัญหาใดๆ ที่ต้องเร่งแก้ไขทันที แต่มีแนวโน้มที่จะกลายเป็นกลุ่มมีปัญหาได้ ตามเกณฑ์การคัดกรองที่สถานศึกษากำหนด เช่น ด้านสุขภาพ ด้านสภาพแวดล้อม ด้านที่อยู่อาศัย ด้านพฤติกรรมหรืออารมณ์ ดังนั้น สถานศึกษาจะต้องให้การป้องกันหรือแก้ไขปัญหาตามแต่กรณี ซึ่งนักเรียนกลุ่มนี้มีแนวโน้มที่จะกลายเป็นกลุ่มที่มีปัญหาภายหลัง สาม กลุ่มมีปัญหา คือนักเรียนที่มีปัญหาชัดเจน ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตประจำวันของตนเองหรือสังคม ในด้านลบ เช่น พฤติกรรมรุนแรง ทำร้ายตนเอง ทำลายสิ่งของ ถูกทำร้าย ติดเกม ติดโทรศัพท์ และสภาพที่อยู่อาศัยไม่เอื้ออำนวย ตามเกณฑ์การคัดกรองที่สถานศึกษากำหนด ซึ่งนักเรียนต้องได้รับการช่วยเหลือและแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วน สาม การส่งเสริมและพัฒนา เป็นสิ่งที่สถานศึกษาต้องสนับสนุนให้กับนักเรียนทุกคน ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง หรือกลุ่มมีปัญหา โดยการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย ทั้งในและนอกห้องเรียน ได้แก่ โครงการพัฒนาผู้เรียน เช่น กิจกรรมนันทนาการ กิจกรรมคุณธรรม กิจกรรมทัศนศึกษา กิจกรรมบริการเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมกระตุ้นพัฒนาการ กิจกรรมธาราบำบัด กิจกรรมฝึกทักษะด้านอาชีพ ได้แก่ การทำกิ๊บติดผม ยางมัดผม เพ้นกระเป๋าผ้า และเหรียญโปรยทาน เพื่อส่งเสริมอาชีพ และเสริมสร้างทักษะชีวิตอย่างเป็นรูปธรรม ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลในการแข่งขัน งานมหกรรมความสามารถ ทางศิลปหัตถกรรมวิชาการและเทคโนโลยีของนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบแปด และ หกสิบเก้า รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ สิบห้า รางวัล เหรียญทอง แปด รางวัล เหรียญเงิน ห้า รางวัล เหรียญทองแดง สอง รางวัล สี่ การป้องกันแก้ไขและช่วยเหลือนักเรียน โดยเฉพาะนักเรียนกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มมีปัญหา ที่ต้องได้รับความดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด ไม่เลือกปฏิบัติ โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล และประโยชน์สูงสุดที่จะเกิดกับนักเรียน ผ่านโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และกิจกรรมดังต่อไปนี้ โครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาสู่คุณภาพผู้เรียน โครงการฟื้นฟูสมรรถภาพเด็กพิการ โครงการปรับบ้านเป็นห้องเรียนเปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โครงการปรับภูมิทัศน์และพัฒนาอาคารสถานที่ โครงการทุนการศึกษามูลนิธิทุนคุณพุ่ม โครงการธาราน้ำแร่บำบัด กิจกรรมดนตรีกีฬาศิลปะบำบัด กิจกรรมทัศนศึกษา กิจกรรม To be Number One กิจกรรมค่ายพ่อแม่ผู้ปกครอง กิจกรรมเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา รวมทั้งการสนับสนุนสื่อ บริการ สิ่งอำนวยความสะดวก และความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษาในการดำเนินชีวิตประจำวัน เช่น ห้องน้ำสำหรับคนพิการ ทางลาด วีลแชร์ และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ นอกจากนี้ ในกลุ่มนักเรียนที่มีปัญหาทั้ง หก ด้าน ตามเกณฑ์การคัดกรองของสถานศึกษา จะมีการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอก ได้แก่ ด้านสุขภาพร่างกาย ได้รับการตรวจสุขภาพ และประเมินพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล โรงพยาบาล สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ด้านสุขภาพจิตและพฤติกรรม ได้ประสานกับจิตแพทย์ และนักจิตวิทยาคลินิก ในการให้คำปรึกษา ประเมิน และปรับพฤติกรรมนักเรียน ด้านครอบครัวและการคุ้มครองนักเรียน ได้ประสานกับผู้ใหญ่บ้าน กำนัน สถานีตำรวจ และเทศบาล ด้านเศรษฐกิจ ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานจัดหางาน สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ภาคเอกชน มูลนิธิ สโมสรไลออนระนอง ด้านความปลอดภัย ได้รับความร่วมมือจากสำนักงานคุ้มครองเด็กและเยาวชน บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดระนอง สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ด้านสังคมหรือชุมชนที่นักเรียนอาศัย ได้ดำเนินโครงการร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และภาคเอกชน ในการปรับสภาพบ้านและห้องน้ำสำหรับคนพิการ ส่งผลให้นักเรียนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ห้า การส่งต่อ เป็นกระบวนการส่งต่อนักเรียนทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา โดยมีการดำเนินงานส่งต่อไปยังผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน เพื่อให้นักเรียนได้รับการส่งเสริม พัฒนา ช่วยเหลือ ตรงกับความต้องการจำเป็นพิเศษของแต่ละบุคคลดังนี้ ส่งต่อภายใน เป็นการส่งต่อนักเรียนให้ตรงกับความต้องการจำเป็นพิเศษของแต่ละบุคคล เช่น ห้องกระตุ้นพัฒนาการ ห้องกายภาพบำบัด ห้องฝึกพูด เป็นต้น โดยมีการรายงานพัฒนาการของนักเรียน ผ่านแผนช่วงเชื่อมต่อและแผนเปลี่ยนผ่าน ส่งต่อภายนอก เป็นการส่งต่อนักเรียนที่มีความต้องการช่วยเหลือ ไปยังผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง เช่น แพทย์ นักจิตวิทยา นักอรรถบำบัด นักกิจกรรมบำบัด นักโสตสัมผัสวิทยา นักสังคมสงเคราะห์ และนักกายอุปกรณ์ จากการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผลสำเร็จของการดำเนินงาน แสดงให้เห็นเป็นเชิงประจักษ์ว่า นักเรียนมีพัฒนาการและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยได้รับการตอบรับจากผู้ปกครอง ชุมชน ภาคีเครือข่าย และหน่วยงานต่างๆ ให้ความไว้วางใจในการนำบุตรหลานมารับบริการ พัฒนาศักยภาพอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้นักเรียนสามารถมีชีวิตอยู่ในสังคมร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข
จากการที่น้องได้รับบริการในโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน น้องก็ได้มีพฤติกรรมที่ดีขึ้น และสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ และน้องยังสามารถเข้าเรียนกับเด็กปกติได้
หลังจากที่ศูนย์การศึกษาจังหวัดระนอง ได้เข้ามาดูแลช่วยเหลือน้อง ที่น้องมีอารมณ์ฉุนเฉียว ชอบทำร้ายตัวเอง ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ น้องก็นิ่งขึ้น ไม่ทำร้ายตัวเอง สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ขอบคุณที่มีโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ขอบคุณค่ะ
ตั้งแต่มีโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ทำให้น้องมีพัฒนาการด้านการพูดที่ดีขึ้น สามารถสื่อสารพูดคุยกับแม่ได้มากขึ้น ต้องขอขอบคุณโครงการนี้ที่เข้ามาช่วยเหลือขอบคุณค่ะ
จูจ้า